โอเค ขั้นแรกให้ทุกคนกดไปที่ Build Mode นะ แล้วก็ อันนี้ต้องซื้อ Game Pass ด้วยนะ ใครที่จะทำเนี่ย โอเค อ่ะ ก็ของทุกอย่างใน Roblox เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวท้ายคลิปผมค่อยไปให้ดูทีหลังนะ คือ คือเกม Roblox เนี่ยแบบออก นี่ และดูทุกคนบล็อกล่องหนมันหาย และสาเหตุ นี่แหละสาเหตุที่ผม ที่ผมต้องใช้ตัวโซนิกเพราะว่ามันเร็วไง มัน warp ได้ด้วย นี่ แต่ว่า เออแต่ว่าตอนแต่แต่แต่ว่าผมยังไม่รู้นะว่า เออถ้าเราจะจะเล่นน้ำตกโดยที่มี map ด้วยเนี่ยมันทำยังไง แต่นี่คือวิธีเดียวนะที่จะเล่นน้ำตกได้ แต่ว่าเราก็ระวังตก map กันด้วยนะ ในน้ำมีอะไร ในน้ำมีปลา ปลาหมอคางดำ โอเค ทุกคนเรามาดูกันฮึบฮึบตัวอยู่ที่ไหนวะ โอเค <coughs> มาที่ประจำแล้ว อ้าว คนละที่ประจำนี่หว่า วันนี้เราไม่ได้มาตรงนี้ โอเค ตรงนี้แหละ <coughs> โอ้ย ไม่อยากไปกินกำกำกิ๊กเพียงอีกแล้วขี้เกียจกิน โอเค ก็ขอกราบสวัสดี <coughs> ยังไม่หายเลย โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้ กันด้วยนะครับ ในวันนี้เราอยู่ใน <coughs> Roblox กันอีกเช่นเคย ในวันนี้เราอยู่ใน map The Strongest Battleground กันเหมือนเดิมนะ เอ้ยเดี๋ยว เออผมลืมไป ผมเอาดาวกระจาย ดาวกระจายไประเบิด ไประเบิดในน้ำได้ปะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือพอดีว่า Strongest Battleground เนี่ย ไม่เชิงอัปเดตหรอกนะ คงมีนานแล้ว นี่ เป็นพวกเอฟเฟกต์นะ แล้วก็ เนี่ย แต่แต่ละพื้นผิวก็จะมีเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกัน อันอ่ะอ่ะอันนี้ผมนอกเรื่องนะ เดี๋ยว นี่ไง เอ่อ ถ้าเป็นพื้นผิวอย่างนี้อ๋ออันนี้เหมือนเดิมเว้ย เอ้ย แล้วไอ้ขาวขาวขาวมามามาจากไหนวะเนี่ย แปลกๆนะ โอเค โอเคนะนะทุกคน โอเคก็ <coughs> แค่แค่แค่นี้แหละนะ อันอันนั้น เออผมจะเรียกว่าไงดี wall combo ก็ไม่ใช่ ไอกระโดดกระโดดสามครั้ง เออกระโดดต่อยอ่ะ คือมันมีเอฟเฟกต์ใหม่นะ ก็คือน้ำก็คือน้ำ แล้วก็ แล้วก็เออถ้าเราเป็นบอสปูและและเราเออและเราทุบพื้นเนี่ย เออทุบน้ำเนี่ยเอฟเฟกต์ก็จะเป็นน้ำนะอัน <coughs> Strongest Playground เขาก็ทำเอฟเฟกต์ไว้สวยอยู่ละ อ่ะก็ <coughs> ตามหน้าปกคลิปตามในชุมชนที่ผมบอกเลย เออคือทุกคนอาจจะ เอออะไรนะ มีปัญหานี้ใช่ปะ ว้าวนี่มันน้ำตกนี่นาไปเล่นดีกว่าใหญ่มาก เอ้า กำแพงล่องหนไม่ แต่วันนี้เรามีวิธีครับ ซึ่งระหว่างที่ผมกำลังเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์เอ่ออะไรนะเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี คนเดียวคนเดียวอยู่เนี่ย <coughs> ผมก็ผมก็เผลอไปทำในท่าทีไหนก็ไม่รู้นะ และอยู่ดีๆอ่ะ ผมก็สามารถไปเล่นน้ำตกได้ คือผมเออผมก็เกิดความสงสัยไงว่ามันเอาบล็อกล่องหนออกยังไง ผมก็เลยหาวิธี ทั้งวาร์ปเข้าไปแล้ว ทั้งวาร์ปเข้าไปทั้งทำทุกวิถีทาง เนี่ยทุกวิถีทางนะ แล้วก็สุดท้ายพอพอผมกำกำลังจะยอมแพ้ปั๊บพอผมเผลอไปกดลบ map อะมันเล่นได้ทุกคน <coughs> แถมเห็นด้วยนะว่าในน้ำตกมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าว่าในน้ำตกอะมันมีอะไร โอเค แล้วก็จริงๆจริงๆวันนี้ผมก็ไม่ได้มาไม่ไม่ได้อยากมาทำคลิปนะ แต่ว่า <coughs> ผมเจอเรื่องน่าสนใจใน Strongground ผมก็เลยมาทำซะเลยถึงจะไม่ใช่วันลงคลิป แถมอีกอย่างนึงแต่แต่แต่ว่าก็ก็ดีอ่ะเพราะว่าเป็นตอนที่ผมมีเวลาว่างแล้วผมป่วยไงผมก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน โอเค แต่จริงๆจริงๆวันนี้ผมจะลงสองคลิปนะ แต่ผมขอยังไม่บอกละว่าละกันนะว่าคลิปที่สองเป็นเป็นอะไร แล้วก็ไอการโหวตที่ผมบอกว่าเลือกไม่ถูกว่าจะเอามีมเซียหรือ Strongest เนี่ย ตอนนี้มีมเซียเป็นผู้ชนะเลิศนะ ตอนนี้การโหวตจบจบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมไปเล่นมีมเซีย ซึ่งซึ่งเอ่อระหว่างนั้น ระหว่างนั้นเนี่ยผมก็เอ่อไปฟาร์มมีมเซียมา มาอะไรนะมหาศาลแล้วตอนนี้เวลเวลผมเป็นเป็นร้อยแล้วนะ แล้วก็ มีผลใหม่ใช้แล้ว <coughs> อันนี้ผมรีบทำคลิปนะ ผมก็เลยไม่ใส่ใจแบตเตอรี่โทรศัพท์ตัวเองซะหน่อย ไม่รู้ว่าจะหมดตอนไหนนะ ถ้าหมดก็คือรีบปิดคลิปแค่นี้แหละประเด็นอะโอเค ก็แล้วก็เออ <coughs> เออแล้วก็ช่วงแล้วก็ช่วงนี้เออเดี๋ยวผมผมจะพูดพูดแล้วว่าลืม โอเค เอาเอาเอาเป็นว่าเราเราพักเรื่องพวกนั้นไว้ไว้ไว้ก่อนนะนะทุกคน คือจริงๆผมผมมีเรื่องอยากจะอธิบายให้ทุกคนเยอะเยอะนะเพราะว่าไหนๆแล้วก็มาในคลิปนี้กันแล้วไง แต่ผมลืมเนี่ยเรื่องมันยาวแถมอีกอย่างหนึ่งคลิปผมผมก็ลงไม่ทันเพราะเดี๋ยวนี้ เกม Roblox มันมี map ใหม่มาเยอะ แล้วก็กระแสมันดังมากแต่ละ map เนี่ยผมโดยแล้วก็ไอ map Pressure ด้วย ไอ แล้วก็แล้วก็ผมกะว่าจะเล่น map เดิมๆที่ผมเคยเล่นในช่องนะ แต่ว่าก็อย่างที่รู้แหละไอคนก๊อปคลิปอ่ะมันมันลบคลิปผมได้โดยที่ใช้ hack อะไรก็ไม่รู้นะ แล้วสุดท้ายผมก็ต้องมาทำทำช่องใหม่หมดดีนะที่ผู้ติดตามผมผมยังพอหลงเหลืออยู่แค่แค่ลดไปไม่กี่สิบคน จริงๆเป็นร้อยคนเลยแหละ โอเค <coughs> โอเคเจ้าปูน้อย เกี่ยวอะไรวะ เออ โอเค อ่างั้นงั้นเราเข้าเข้าประเด็นหลักในในคลิปเราแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายในในคลิปต่อไปทีหลัง แล้วก็ แล้วก็เออ แล้วแล้วก็จริงๆจริงๆวันเสาร์อาทิตย์นี้น้องน้องเขาก็ขอมาให้ให้ให้ทำคลิปอีกแล้วนะ แล้วผมก็ โอเคก็ได้ เออแต่แต่แต่ว่าน้องต้องเข้าเข้าใจเข้าใจหน่อยว่าว่าพี่อะลงลงคลิปไม่ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะบางทีก็ <coughs> ก็ต้องมาทำคลิปแต่แต่ละ map แต่ละ map แต่ละ map แต่ละเกมบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนคนอื่นที่ท้ามาเขายังไม่ไม่ได้เล่นเลย คือแบบ คือแบบพี่ใจดีแค่ไหนแล้วที่ให้น้องคนแรกทั้งที่ทั้งที่น้องยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำเอาเป็นว่าคนคนอื่นอดทนรอกันกันก่อนแล้วกัน ก็ อ่ะ <coughs> ประมาณนี้ ผมอาจจะ เล่าไม่ค่อยเข้าเรื่องก็ขออภัย แล้วก็มีเซียเนี่ย ผมก็เริ่มรู้วิธีเล่นมากขึ้น แล้วก็ไปฟาร์มมาหลายอย่างแล้วนะ ก็ผมก็ไปศึกษาข้อข้อมูลมีมเซียมาแล้ว มา จริงๆ <coughs> โอ้ย ถ้าผมกลับไปกินกำพริกพริกกำพริกเพียงเลยกำสกิบิดี้เพียงเนี่ย เออผมผมมีหวังต้องเออหยุดการถ่ายทำคลิปแป๊บหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าไม่งั้นยาอมติดคอนะ พูดพูดไปด้วยอมไปด้วยเนี่ย โอเค โอเคนะทุกคน <coughs> จริงๆอ่ะ Strongest Battlegrounds มีอัปเดตใหญ่ผมก็ทำ short ไว้แล้วนะ แต่เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปเต็มเกี่ยวกับอัปเดตใหญ่นะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าจริงๆผมทำคลิปเต็มไว้แล้ว แต่ผมลงคลิปไม่ทันเว้ย คือ คือมันมีงานงานใหม่มาขัดเยอะมากทำให้ผมผมต้องลงลงลง short ไปก่อนนะ เออแถมผมคือ คนที่ลงช้าที่สุดด้วยเกี่ยวกับ Strongest Battlegrounds อัปเดตนี้เนี่ย ลงโคตรช้าเลยอะ เพราะว่าเพราะว่ามันอัปเดตมาโคตรกระทันหันเลยนะทุกคนผมผมมาไม่ทันน่ะ แล้วก็แบบแบบบางบางทีบางทีผมก็ต้องมีพักผ่อนบ้างนะเพราะว่าเออเพราะว่า ผมไม่ไหวนู่นนี่นั่น ผมงงเอ้ย <coughs> โอเคผมผมงงนะว่าไอ้พวกอะไรนะพวกอะไรนะเออ ไอ้พวกนี้มันคืออะไรไอ้พวก firework สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สองพันสิบหกเนี่ย คืออะไรเป็นจุดพลุฉลองแต่ละปีเหรอ ไม่รู้เนี่ยคือมันอัปเดตอันนี้คือ เป็นของทุกอย่างใน Roblox เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวท้ายคลิปผมค่อยไปให้ดูทีหลังนะคือคือเกม Roblox เนี่ยทุกคนน่าจะรู้ว่ามันก็มี item เอ่อ item ของ Roblox อยู่เหมือนกันแล้วก็มีมี item ของคนคนสร้าง map ที่เขาสร้างขึ้นมาเองก็อย่างเกม Doors อ่ะพวกไม้กางเขนที่เขาสร้างขึ้นมาเองทั้งทั้ง texture ทั้งอะไรนะรูปร่างความสมจริงเนี่ยก็จะอธิบายอะไรมันก็ มันก็ยาวเนาะโอเคก็มี <coughs> โอเคก็มีแค่นี้แหละแหละนะทุกคนเนื้อหาในคลิปนี้อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องทุกอย่างผมผมขอค่อยไปเคลียร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันนี้เลยเลยก็ได้นะทุกคน <coughs> ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะวันเนี้ยเออจริงๆอ่ะผมคลิปเนี้ยผมอัดตั้งแต่ ผมอัดตั้งแต่ตอนตอนเออตอนเมื่อวันพฤหัสที่เออเอ้ยวันพฤหัสนี้นี่แหละก็คือเมื่อวานนี้เนาะทุกคน <coughs> ถ้าเสียงแหบฟังเอ่ออะไรนะฟังฟังฟังไม่ชัดฟังไม่ออกว่าพูดว่าอะไรก็ขออภัยนะทุกคน <coughs> ก็ ก็จริงๆผมลืมบอกนะว่าผมมาอัดวันศุกร์ทีเดียวเพราะว่าความจำมันเยอะเกินไปผมก็เลยใช้เวลาเคลียร์นานนะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยไปบ่นทีหลังเพราะว่าจริงๆอ่ะเอออะไรนะหัวข้อในคลิปนี้คือเกี่ยวกับน้ำตกเนาะก็ คือผมผมนี่ก็เป็นคนขี้บ่นเนาะชอบหาเรื่องเรื่องอะไรที่ที่ที่มันไม่เข้าเรื่องมาบ่นต้นต้นคลิปแต่ว่าก็นั่นแหละเป็นการสปอยไว้ก่อนไง <coughs> โอเค ขั้นแรกนะครับคือคืออันเนี้ย <coughs> ผมขอย้ำนะว่าเออผมไปทำในท่าทีไหนก็ไม่รู้นะว่าให้มันเป็นแบบนั้น <coughs> จะหายเสียงแหบได้ยังเนี่ยน่าจะหายแล้ว สงสัยสงสัยไปกินน้ำแดงมามาแน่เลยยังไม่ได้หายสนิทเลย โอเคขั้นแรกให้ทุกคนกดไปที่ Build Mode นะแล้วก็ อันนี้ต้องซื้อ game pass ด้วยนะใครที่จะทำเนี่ย โอเค อ่ะ ก็คือ เอ่อ บางคนอาจจะคิดว่า คือเราพยายามวาร์ปเข้าไปหรือว่าใช้ใช้วิธีอะไรหรือเปล่า ไม่ ไม่นะทุกคน คือทุกคนอาจจะพยายามเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมแบบแต่มันมีบล็อกล่องหนกันไง คือเจ้าของ map เขาฉลาด แต่ว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้ ซ่อน map พื้นที่เอันนี้ เดี๋ยวผมขอปรับเป็นภาษาอังกฤษชั่วคราวก่อนแล้วกันนะ English or Spanish ไม่ใช่ โอเค อ่ะ Hide map ก็คือเป็นการเอา map ออก นี่ และดูทุกคนบล็อกล่องหนมันหาย และสาเหตุ นี่แหละสาเหตุที่ผมที่ผมต้องใช้ตัวโซนิกเพราะว่ามันเร็วไง มันวาร์ปได้ด้วย นี่ แต่ว่า เออแต่ว่าตอนแต่แต่แต่ว่าผมยังไม่รู้นะว่า เออถ้าเราจะจะเล่นน้ำตกโดยที่มี map ด้วยเนี่ยมันทำยังไง แต่นี่คือวิธีเดียวนะที่จะเล่นน้ำตกได้ แต่ว่าเราก็ระวังตก map กันด้วยนะ นี่เราสามารถจมน้ำได้แล้วนะทุกคน <coughs> ปั๊บ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในในน้ำมีอะไร ในน้ำมีอะไร ในน้ำมีปลา ปลาหมอคางดำ โอเค ทุกคนเรามาดูกันฮึบฮึบ ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน นี่เนี่ยในน้ำเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยน้ำโคตรสมจริงเลยอะทุกคนอึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะในน้ำอ่ะ เป็นแบบนี้ นี่แล้วก็ไหลไปมา เดี๋ยว เดี๋ยวผมผมวาร์ปออกมาก่อน นี่ทุกคน เดี๋ยวเราลองดู เอา build mode ออก ปั๊บ นี่ไงมันก็จะว่ายน้ำแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ค่อยๆจมลงไป โอเค อ๋อ มันกระโดดไม่ได้นะทุกคน แบบนี้ อ๋อ โอเค ระวังตก map ว้ายว้าย build mode ดีนะมี build mode ประทังชีวิต อ๋อ ถ้ากดและหลายๆรอบพร้อมกันมันจะวาร์ปไกล โอเค วาร์ปกลับมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะทุกคนในในน้ำตก เออใครที่ใครที่เออมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับน้ำน้ำตกนี้ก็คอมเมนต์มาได้เนี่ย อ๋อจริงๆ ถ้าทุกคนไม่อยากตก map เนี่ย เออก็ตามชื่อเลยนะ build mode เออ มันวางบล็อกได้ปะวางได้หรือวางได้ โอ้ยโอ้ยเกมเกม lag หน่อยนะ วางได้นะ นี่ แล้วเราก็ขยายบล็อกแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเป็นพื้นที่เล็กๆก่อน อึ๊บ ดูสิ อึ๊บ เอ่อประมาณนี้ เราจะ นี่ไง เล่นน้ำ อุ้ย เออ นี่ไง <coughs> แบบนี้ก็พอได้นะทุกคน นี่ เราจมอยู่ในน้ำนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ โอเค ก็ไม่ไม่มีอะไรละ โอเค แต่ถ้าเราลงไปก็คือตกแมปสถานเดียวนะ เดี๋ยวเอ้ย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 ตายจริง เออเกมเกมโหมดอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว หายไปไหนวะ หายไปไหน เดี๋ยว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 ปรับเป็นภาษาไทยกัน ปรับเป็นภาษาไทยกัน โอ้ยแหลกอีกแล้ว เออเอาเอาเอา map กลับมาก่อนแล้วเอาเอา map เออโอเค โอเคนะทุกคน ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วนะแล้วผมก็ต้องไป เอ่อทำทำอย่างอื่นด้วยด้วยแล้วก็ไปทำคลิปอื่นด้วยด้วยนะแล้วผมก็ลืมแล้วว่าว่าจะว่าต่อไปนี้ทำคลิปอะไรก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาลาไปก่อนนะทุกคนก็แค่แค่นี้ขอโชว์ emote ใหม่หน่อย อ่านหนังสือ อ้าวตาย ก็แค่นี้นะทุกคนสำหรับสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ